สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับรายการ Over Spec ออกอากาศทุกวันอังคาร ทางช่อง YouTube Truck Only Channel และทางเพจ Truck Only สำหรับสัปดาห์นี้ Over Spec พามาที่ถนนแพร่กษา มาที่เต็นท์ SC Auto Car เห็นว่าเต็นท์นี้เขามีรถแต่งสวยๆอยู่หลายคันทีเดียว จะมีรถอะไรมาให้ชม เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับผมปัน เอส ซี นะครับวันนี้ก็สู่รายการเรียกว่า Over Spec ก็วันนี้ผมมาแนะนำรถสองคันก็คือหนึ่งเป็น ISUZU สี่ประตูที่ค่อนข้างจะทำมาโดยพอประมาณ พอประมาณได้ไหมพอประมาณไม่ได้ถ้าพอประมาณจะไม่ Over Spec ทำมาเยอะแล้วกันใช่ไหมเป็นสี่ประตูทำเยอะ Over Spec ขึ้นไปแล้วก็พร้อมกับสองเนี่ยเป็นรถ SUV ซึ่งเป็น SUV ที่ Over Spec จริงๆเพราะแล้ววันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอเลยแล้วกัน ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูรถสองคันนี้กันครับผมมาครับ และคันนี้ก็คือเป็นรถตัวเรียกว่า All New All New ปี สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับซึ่งเป็นตัว Highlander แท้ผมย้ำว่าเป็นตัว Highlander แท้ก่อนพร้อมกับการแต่งเริ่มแรกก็คือการแปลงหน้า เริ่มจากไฟหน้าเริ่มจากกันชนหน้าชุดหน้าเป็น stealth ก่อนแล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นล้อลายเวลขอบสิบเก้านะผมย้ำก่อนนะว่าคันนี้ใส่ล้อลายเวลขอบสิบเก้าเปลี่ยนประตูใหม่เป็นประตูคาร์บอนทั้งสี่บานเลยแบบนี้ล้อหน้าสิบเก้าล้อหลังสิบเก้าซึ่งโป่งที่เห็นเนี่ยผมย้ำแล้วนะว่ารถคันนี้คือรถ Highlander แท้เป็นตัวสูงแท้เกิดมาเป็นตัวสูงพอมาดูด้านหลังรถก็จะเห็นว่าเป็นไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี แล้วแล้วก็มีค้ำที่หลบป้ายของ iron bar ก่อนพร้อมกับโช้คล่างช่วงล่างเป็นโช้คของซันโชแล้วก็มี A-arm ในการออกตัวเพื่อไม่ให้มันให้มันสั่นซึ่งช่วยในการออกตัวได้ดีแล้วกันภายในเราก็เปลี่ยนเบาะจากเบาะเดิมเนี่ยก็เป็นเบาะใหม่เป็นของยี่ห้อ Dexter ซึ่งเป็นเบาะแท้มี Defi แล้วก็ มีเบาะที่ใช้งานได้จริงซึ่งเป็นเบาะหนังแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นรถที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ มาถึงในช่วงของในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์ซึ่งอันนี้ต้องบอกตรงว่ามันเป็นการ การเขาเรียกว่าเซ็ตเทอร์โบแบบอนุกรมแต่แต่ว่าเรื่องเนื่องจากเครื่องเนี่ยยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ต้องแจ้งว่าเป็นเครื่องเดิมลูกก้านข้อยังเดิมมีใส่เทอร์โบ add เทอร์โบเข้าไปเพิ่มแล้วก็เก็บห้องเครื่องเนียนๆก็คือ เริ่มจากการปั่นเทอร์โบที่เป็น ที เอฟ ศูนย์แปด อนุกรมกับ TD ศูนย์เจ็ด ซึ่งทำให้การขับขี่เนี่ยมันไม่หล่อรอบแล้วก็ทำมือหนึ่งเนี่ยผมว่าคันนี้เนี่ยโอ้จะเป็นไปให้ความสวยงามซึ่งยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เนื่องจากมีแอร์ยังมีวิทยุยังสามารถขับไกลๆได้รับประกันว่าไม่พังแน่นอน
Aztec Force โช้คอัพพรีเมียมเกรด ความนุ่มนวลที่แข็งแกร่ง
ครับแล้วก็มาถึงคันที่ สอง ของวันนี้ก็คือเป็นรถอ่า SUV ซึ่งเป็นรถครอบครัวเลย ผมแจ้งว่าเป็นรถครอบครัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วก็เป็นรถตัว ISUZU ที่เป็น MU-X ทั้งหมด MU-X แท้ๆปี สองพันสิบสี่ นะ แล้วก็เครื่องเนี่ยเป็น สามพัน จากโรงงาน ทีนี้ Over Spec แบบไหนก็คือ หนึ่งเนี่ยใส่ล้อแท้เลย ที สามสิบเจ็ด เบิกใหม่ สอง โช้ค Öhlins ในช่วงล่างก็คือ สอง อย่างเนี้ยผมว่าก็ก็เป็นเป็นการที่ควบคุมแรงม้าได้แล้ว แล้วก็ส่วนตัวเครื่องเนี่ยจะต้องแจ้งตรงๆก่อนว่าเครื่องคันนี้เครื่องเนี่ย service ทำมาจากพี่เอ๋นครปฐมซึ่งเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านเปลี่ยนข้อเป็น สามพันหนึ่ง ทั้งหมดเกียร์ออโต้เนี่ย ก็มีการ modify ของทางช่างยาเซอร์วิสก็คือมีการ modify เกียร์พร้อมกับกล่องควบคุม ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าเป็นรถครอบครัวที่ขับสนุกมาก แล้วก็มีเวลาการันตีที่ สิบสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ คันนี้ service จากพี่เอ๋จริงๆ มันยังคงขับง่ายเนื่องจากมันเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งซึ่งจะมีโหมดให้เราปรับจะเป็นโหมดใช้งานโหมดแข่ง หรือว่าโหมดที่อยากจะซิ่ง ก็ใครที่หารถที่เป็น SUV Over Spec ผมว่าแนะนำคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจรถ สอง คันนี้ก็ฝากติดตามที่เพจ SC Auto Car เบอร์โทรติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด เก้า สาม สี่ หนึ่ง สอง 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 ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวสำหรับรถ สอง คันนี้จากเต็นท์ SC Auto Car ทั้ง All New D-Max ในโฉมของ Stealth ที่มาในแบบเทอร์โบคู่ถูกใจสายโชว์ ส่วนอีกคันหนึ่งก็เป็นรถใช้งานแบบอเนกประสงค์ แต่ว่าซ่อนความแรงเอาไว้อย่างน่าสนใจสำหรับ MU-X ใครที่สนใจรถ สอง คันนี้ก็สามารถติดต่อไปได้ที่เต็นท์ SC Auto Car รับรองว่าคุ้มค่ากว่าซื้อรถไปทำกันเองแน่นอน